I wanna be yours, wanna be yours, wanna be yours.
เดี๋ยวกูว้าวกลับมาอยู่ตรงนี้
ก็วิธีรักษาประจันเหรอ ไม่มี มึงคิดอะไรอยู่ไอ้นุ๊ก เอาละไป ถ้ามันหลุดอีกก็กูก็ไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรแล้วหรือคอมมาทำงานตลอดเวลากูก็ไม่รู้เหมือนกันเพลงแม่งทำงานอีกแล้วไอ้โบ๊ทมันสรุปถ้าจะให้มันมาเจอกันแล้วมันไปตรงไหนของมันวะเนี่ย
ว่าเราขึ้นได้ยังวะ
เรามีของพอเหรอ
แป๊บรอ เราคือเราเตรียมชุดเกราะให้มันพร้อมก่อนไหม
เดี๋ยวเราต้องไปทำประตูนรกนะ เมื่อตอนนี้เราทำชุดก่อนให้ครบก่อน
ว่า
เออ
เอาคนแบบบางๆอ่ะใส่ไปเลยกูอ่ะต้องรับ damage อยู่แล้วขอแค่ตรงตัวก็พอ
กูทำให้
ส่วนมึงอ่ะไม่ต้องทำก็ได้มั้งไอ้แมทเอ้ยทำอ่ะดีแหละเฮียจะได้ไม่ต้องตายง่ายหน่อยตายขึ้นมาพวกกูก็ชิบหายกันดิ
50บล็อกมันไกลมากเลยนะ50บล็อกอะไอ้เหี้ย
ใครบางอ่ะไอ้นุ๊กอ่ะ
ไม่กูขี้โม้นะนุกเพื่อนมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นหรอกแต่มันก็ไกลอยู่ดีอ่ะ
อ๋อกูไม่ต้องเอารองเท้าก็ได้
ทำไมอ่ะ
กู
มันมีรองเท้าของมันอยู่รองเท้าของคาร์ดมันอ่ะ
มีรองเท้าอยู่แล้ว
ว่าแค่นี้มันก็พอแล้วนะน่าจะพอสำหรับทุกคน
จะว่าไปมึงก็มีไม่ใช่เหรอไอ้แมทรองเท้าเออไม่ดีว่ะกูเพิ่ง nerf ไปลืม โอเค ทั้งตัวเลยเหรอ
โหเจ๊มาดูว่ามันมีกระโปรงโผล่นะ
เอาล่ะตอนนี้เราต้องรอไอ้บอสกลับมาเว้ยเหล็กเราเหลือเยอะไหม
เยอะ26
ยังเหลือตรงไอ้โบอสอยู่นะเหล็กอะเปลี่ยนเป็นอาวุธเหล็กให้หมดเลยแล้วกันกูมีดาบเหล็กของกูอยู่แล้วไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ดาบเหล็กของกูแม่งไม่มีวันแตกเว้ย ไม่เชิงไม่มีวันแตกมันแตกได้แต่มันแตกยาก
อาหารมีเยอะมากอะอาหารกูเผามีเยอะมากเลยว่ะ
ไอคนที่แดกบ่อยที่สุดมึงก็น่าจะรู้นะใครอะตอนนี้
ไอ้โบ๊ทเลย
กูเนี่ยแหละ
ไอ้สัตว์นิ่งๆดิเฮีย
กูพร้อมแล้ว
มึงยิงพลาดมาโดนกูนี่เป็นไงวะเนี่ย
เรามีเพชร5 เม็ดเราทำที่ขุดเลยไหม
ทำเลยที่กดอะ
ใช่ทำโต๊ะชานก็ได้พอดี
เดี๋ยวเราก็ลงไปหา เราลงไปอีกไหม
อ่ะรอละ
ไม่รู้อะตอนนี้เราจะย้ายถ้ำดีกว่าไปหาถ้ำที่ดีกว่านี้เผื่อไม่รู้นะ
เราย้ายเท่า
Externer อะมีความสามารถในการหาถ้ำได้ดีเหมือนกันนะเว้ยเพราะมันสแกนระยะได้50บล็อกทั้งตัวไงแต่ถ้าเจอ monster อยู่อะแสดงว่าตรงนั้นมีถ้ำ
ชิบหายละ
อะไรวะ
กูเก็บของไม่ได้
เดี๋ยวกูเอง
คือของหายไปด้วยเหรอ
ก็เพราะมันคือแรงระเบิดไงนุ๊กเหมือน creeper ระเบิดใส่ของเราอะไรประมาณนั้นอะ
มันตายปุ๊บระเบิดเลยมันถึงต้องรออีกสักนิดนึง
ไม่ให้โอกาสมึงหรอก
โอ้ยเฮียถ้ากูยิงกันมาตายงั้นคือมันระเบิดเลยวะ
ใช่
ก็เมื่อกี้นี้เกือบแล้วเมื่อกี้นี้เกือบแล้วกูลงไปข้างล่างนู้นอะและนุกแม่งลิงในซอมบี้อะแต่ยิงโดนกู
มันไม่ได้ระเบิดครั้งเดียวนะกูบอกไว้ก่อนมันไม่ได้ระเบิดครั้งเดียว เฮ้ยกูเห็นชื่อหมดแล้ว
พูดกลับมาแล้ว โอ้ยได้เพชรมาประมาณ500ก้อนมั้ย
เราจะสร้างบ้านเพชรได้ปะ มึงได้ยินกูปะเนี่ย
โบ๊ทเราจะย้ายถ้ำอยู่แล้วโบ๊ท
ไม่โดดขึ้นนะ
โบ๊ทเราจะย้ายถ้ำอยู่แล้วโบ๊ท
กูขี้เกียจโดด กูได้เหล็กมา stack เดียวเองเอาแล้วที่กูใส่กล่องไว้ให้ไปในหมดอะ
พวกกูใส่ชุดกันหมดละ
มึงทำของไว้เลย
เราต้องปกป้องตัวเองแล้วล่ะ
ไม่พอ
เอาเหล็กมึงอะพอดิ
เผาเหล็กเผาเหล็ก
เอาไว้เผา
ถ้าจะเผา stack หนึ่งใช้บล็อกถ่านนะคุ้มกว่า
เนื้อซอมบี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
สายยศสวรรค์เหรอ
โอ้
เชี่ย
มึง
มึงเห็นอะไรกัน
เฮียเห็นแสงจากสวรรค์
สายยศสวรรค์
คนละ shader
มึงใส่สถานะอะไรให้กูปะเนี่ยชาคอน
ไก่บนกูก็บอกกูไก่บนไม่เห็นที่อะไร
มึงใส่สถานะอะไรให้กูปะเนี่ยกูกินเนื้อซอมบี้แล้วมันไม่เป็นไรเลย
เฮ้ย
ฮะอ๋อเพราะมันเป็นตอนเช้าเว้ยมึงจะไม่มีวันติดหิว
ทำไม
ในกล่องนี้ไม่เอาไปเหรอมีเนื้อไหม
กำลังเลือกกันอยู่
ขึ้นไปได้เอาไปหาเนื้อมาบ้างไหมเนี่ย
ไม่ก็รอมึงเนี่ยแหละ
เดี๋ยวกู stack ของขนสำคัญไปเอง
ฮะ
อาหารยังมีให้เผาอีกนะเว้ยเผาไปให้หมดเลยก็ได้
รู้ว่ามันจะเหงาทันทีนะเว้ยถ้าพวกมึงตายแล้วเหลือแค่กู
แน่นอน
กูเป็นเอลนะเว้ย
เอลที่เป็น killer มึงไม่ติดหิวจริงเหรอไอ้บอส ไม่ไปนู่นเลยสัตว์ไวชิบหายเหล็กเผาประมาณนึงก็พอแล้วมั้งเราไม่ได้คิดจะอยู่ที่นี่นานขนาดนั้นละ
ไอ้โบ๊ท
เสียงอะไร
เสียงเราวะ แต่มันจะแตกแล้วเหรอ
เออ
เออว่าเสียงพระจันทร์แน่เลย
อีกสาเหตุที่กูมาช้าเพราะว่ากูหลงเลยแหละ
เราขึ้นไปข้างบนกันไหม
มีทางขึ้นที่ดีกว่านี้ไหมอันนี้ไม่ขึ้นยากว่ะ
ไปดิ
แล้วจะเอา
เนี่ยตรงเนี้ย
โอเค
แล้วจะเผาเหล็กให้เสร็จก่อนแล้วค่อยขึ้นหรือว่าจะขึ้นไปเลย
เหล็กเราพอแล้วปะ
เหล็กทำชุดทั้งตัวแล้วยังอ่ะ
กูทำแล้ว
งั้นก็ไปดีกว่าที่ขุดเพชรก็มีเนี่ยไม่มีใครหยิบไปหรือไงเนี่ยเอากูเองก็ได้
มึงจะให้กูเก็บไหม
ไม่เอาไอ้แทน
ให้โบทถือ
เออบนมึงเอาไป
ในตัวกูขยะโคตรเยอะเลย
แต่กูเอาต้นไม้ปลูกแล้ว
แม่
จะได้รักโลกนี้
เชียร์เอ้ย
ไอ้นุกมึงเคยยิงกูปะ
เคย
เคยยิงกูใช่ไหม
เอาย้ายแล้วเหรอเชียรอกูด้วย เสียดายกองไว้สัตว์เอ้ยตอนเนี้ยเราจะไปนรกเลยไหมหาแอ่งลาวาให้กูหน่อยเดี๋ยวกูทำประตูนรกให้แม่ การผจญภัยของแคลน
อะไรกัน พลังไฟข้าหมดอย่างนั้นหรือ
อะไรเดี๋ยวหมดแรงเลยไอ้สัตว์
โอเค
นูเพื่อนหมามันกินไม่ได้
กูว่ากูเข้าใจทุกอย่างแล้วล่ะคือถ้าเกิดว่ากูใช้ดาบดูดเลือดกูอะดาบธรรมดาจะยังใช้ไม่ได้ไปสักพักอะคือเหมือนโดน cooldown ดาบดูดเลือดไปด้วย
อ๋อใช่ประมาณนั้นแหละ
มันดูดเลือดเยอะเปล่าวะโบท
กูเพิ่ง buff ให้มันกูเพิ่ง
โคตรโคตรอะ
buff ให้มันด้วยจาก regen 2กับ regen 5แรงวะล่ะ
อ่ะมึงลองตีกูแบบใกล้ตายเลยแบบใกล้ตายเลย
ไม่ใช่กูอะ
ไอ้เหี้ยเหลือครึ่งหัวใจเลยนัดเดียวไอ้สัตว์
ตีกู เลยตีกูดูดเลือดไม่ต้องไปตีมันหรอกไอ้สัตว์
อ่ะ
ไอ้เอ้ามันรีแล้วอะ
เออช่างมันแล้วกัน เย้
หรือมันก็ถือมันก็รีวะ
ไม่อะ <laughs> จุดก่อลอยได้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ดูพระจันทร์ดิ น่าเห็นไหมไอ้เชี่ยมันเริ่มเละแล้วน่ะ
มา ถ้ากูเห็นพระจันทร์เสี้ยววะ
shader มึงแหละไม่เป็นไรยังไงดูในคลิปกูก็ได้เฮ้ยแอ่งลาวาปะไฟอ่ะ
เอาวะ
เฮ้ย
นั่นๆตรงนู้นตรงนู้น
กูคิดเองหรือเปล่าเดี๋ยวนะกูไม่ได้คิดเองใช่ไหม
ว่า
ไอ้เชี่ยเลวีน่ะเนี่ย
อ๋อโอเคยังได้รับ fall damage อยู่
กูมองไม่เห็นไอ้นุกนำดิไปทางไหนโอเค
เห็นละวาเนี่ยบ่อละวาบ่อละวาบ่อละวา
เฮ้ยบ่อละวะบ่อละวะ
บ่อเหรอไม่ใช่ว่าเออบ่อวะ แป๊บกูไปตักน้ำก่อนอ้าวถังเหล็กอยู่กับใครวะ
บอ แมน บอแมน บอเสื้อ
ไม่อยู่กับกูอะเนี่ยน้ำอยู่เนี่ย
อยากได้ถังเหล็กอ่ะ
เนี่ยน้ำอยู่นะ
ไหนน้ำอ้อถังเหล็กกูหายไปไหนหมดก็ไม่รู้เลย
บอเสื้อ บอแม่น บอเป็นหยังดอก
อยากเห็นแมทระเบิดวะอยากเห็นแมทระเบิดต้องอยากเห็นแมทระเบิดต้องทำไง
บ อ
มึงอยากเห็นกูระเบิดใช่ปะเมื่อกี้กูโดดลงมาลาวาบล็อกเดียวอ่ะเกือบอยู่เพื่อน
เกือบแห้งไอ้สัตว์ทำประตูนรกตรงนี้เลยไหม
ทำเลย
โอเค
เนี่ยกูลงมาตรงเนี้ยนุกแล้วมันบล็อกเดียวอ่ะ ชีวิตเกือบดับอ่ะ
ใช่หรอ
เออเนี่ย มันบล็อกเดียวหมดเลย
นี่แมทตอนละวันเล่นแล้วอะดูเลย
copper ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วปะ
ใช่
ไม่นะ
หนังสัตว์ขนแกะลูกธนูลูกกระเคน
อันนี้คือสิ่งที่เจ้าโยนมาใช่หรือไม่
ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย
แล้วรันนี้ล่ะ
ไม่ใช่เหมือนกันไอ้ปัญญาอ่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่มึงเกี่ยวกับไหม
โอ๊ย
แล้วโยนมาให้กูทำไมโยนมาให้กูทำไม
ไอ้เหี้ยระวังนะไอ้สัตว์
สวัสดีครับคุณจิตดีวันนี้
โอ้โห เสร็จแล้วแต่เราต้องมี flint and steel
Flint and Steel. Flint and Steel.
เพียง เพียง
แล้ว
เพียงอ๋อไม่ได้เหรอ
เรามีฟินเหรอ
ไอ้แบทมึงใช้พลังไฟดิ แม่งเอ้ย
เนี่ยมึงก็บล็อกไม้มาบล็อกไม้บล็อกเอาบล็อกไม้เผา
ไอ้สัตว์อุตส่าห์ลง อุตส่าห์ลง mod ปืนแต่แทบไม่มีแทบไม่ได้
เอาบล็อกไม้เผาบล็อกไม้
แล้วคือเราต้องทำอย่างนี้จริงๆเหรอ
ใช่ต้องรอ
แล้วเรา ก็ต้องรอ
ไปหา
ต้อง
gravel รอก็ได้มั้งไอ้สัตว์
เฮ้ยกูเจอละ
ไหนอะ คนไหนมันเป็นคนไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยพอใส่ชุดเกราะและ shader นี่มันกูมองไม่ออกสักคนเลยเดี๋ยวทำไมกูไม่ใช้อีกวิธีหนึ่งวะเนี่ยจะว่าไป
ได้แล้วเพื่อนได้แล้ว
ไม่ได้
แจ็คเอาเหล็กมาเหล็กมา
เนี่ยไม้แข็งแรงจังอะไม้วัดไหนเนี่ย
ว่าพระธรรมกาย
นี่กูจะเสกไฟละ
เดี๋ยว ไป เดี๋ยวกูเข้าไปก่อน ถ้าปลอดภัยมึงตามเข้ามาเลย แล้วกูจะบอกมันว่าปลอดภัยได้ไงวะจะว่าไป เย็ดแม่อะไรวะเนี่ย
เออเออ
โอ้โหเกิดอย่างนี้
ปลอดภัยแล้วแมทเข้ามาเลย
ปลอดภัยแล้วแมทเข้ามาเลย
ไอ้เหี้ยงงแดกเลยสัตว์ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวกูบอกให้เข้ามา
กูเข้ามากูก็คุยกับไอ้นุ๊กเหมือนกันไอ้สัตว์เอาละ
เฮ้ย
เราไม่มี Expander ดังนั้นเราต้องหาด้วยตัวเองไปกันเลย
หาแล้ววะ
หาประสาท
หาปราสาทเราต้องการ blaze
หน้าเลยอะ
เฮ้ย save ที่นี่ไปด้วยดิเฮ้ย
ได้ไหมอะ
เขียน
ทางไหนดีอะ
save ไปมึงคิดว่าทางไหนมีโอกาสเจอมากที่สุดอะ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ฮะอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนีเลยหนีเลย ไอ้เหี้ย อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มันไอ้เหี้ย
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่นอาจจะ
มันมาใกล้แล้ว
มันมาใกล้แล้วมันมาใกล้แล้ว
เป็น
โอ้โห
เหล่า Autobot ที่ขอความช่วยเหลือนะเว้ย อาจจะเป็นเหล่า Autobot ที่ไม่มีบ้านแล้วขอความช่วยเหลืออยู่นะเว้ย
เชี่ยมันหายไปแล้วว่ะดีแล้ว เราจะไปทางนี้กันจริงๆใช่ไหม ไม่ดิความจริงเราตั้งใจเราไม่ได้ตั้งใจกระโดดลงมาทางนี้ด้วยซ้ำนี่หว่า
อุ้ยเดี๋ยวกูกลัวทำไม
เมื่อกี้มันคือตัวเหี้ยเหรอวะ
แต่ไม่เท่จัดเลยนะ
น่าจะ ไม่รู้อะกูเห็นแค่ลางๆเองไงเฮียเมื่อกี้
ทำให้เราเป็นบั๊ก
My name is Optimus Prime.
สบายแมท นี่คือที่ของมึงเลยเด็
โห
แนะนำให้ได้
สถานที่ที่ทำให้มันชิลจัดอะที่เนี้ย
กูได้กลับบ้าน
เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง แม่พวกกระโดดสูงนี่มันชิลจริงๆ
ไอ้บุ๊กก็โดดสูงไปเหรอ
อันตรายไอ้เชี่ยชิวก็เชี่ยแล้ว
ถ้ากูตกละวานี่แมทจะไปอุ้มกูขึ้นมาได้ปะ
โอ้โหเพื่อนมึงคิดอะไรอยู่อะมัน carry on ไหมล่ะอ๋อไม่ได้
มึงถือโล่ไปอยู่อะเดี๋ยวกูลอง ดิไม่ได้น่าจะเป็นทางต่อทางนั้นนะทางเดินอะไปทางนั้นกันเลยมึงเห็นบล็อกมันเป็นบล็อกอันนี้ไหม เนี่ย บล็อกเก่าอะ
ไม่
ใช่อะ
ไม่เหลือ
เออโอ้โหแสบตาชิบหาย
กูครับเผื่อไว้เฮ้ยกูกลับมาเป็น
เฮ้ยนุกกลับมาแล้ว
เอ้าแสดงว่าข้างนอกเช้าสินะเอออย่างน้อยไอ้โบ๊ทมันก็เป็นตัวบอกเวลาแล้ววะ
เฮ้ย
ถ้ามันตายนะไอ้นุก
เกือบแล้วแม่ไอ้แสบกูตกไปข้างล่างกูยังมีเลือดพอถึกแล้ววะ ถ้าจะต่อบล็อกอะ แต่ที่เหลือนี่กูไม่รู้นะจะเจอปราสาทไหมว่าวันนี้เนี่ยแต่เหอะถ้าจะเน้นเสพบรรยากาศก็ต้องทำอย่างนี้แล้ววะไอ้นุ๊กปากกะโฮขอสวยๆ ขอแม่นๆยิงแบบยิงลูกบอลสวนกลับไป
ได้เลย จอนี้แหละ
จังหวะนี้แหละ
โอ้
ขอแม่นๆ
เอานี้แหละครับ
เออดีจริง
โดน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 
ไอ้เหี้ยกูก็เห็นไอ้แม่ต่อทางกูก็นึกว่าจะไปทางนู้นไอ้สัส
เฮ้ย เจอโซแซนแล้วว่ะ
ไม่เป็นปัญหาสำหรับกู
มิใช่ปัญหาอีกต่อไปเดินช้าแล้วกูตรงนี้
เนี่ยอันนี้คือตอนกูอีก
ไอ้เหี้ย
โอ้ยกระดูกฟรีกระดูกฟรี
อุ้ย มืดจังวะ
แป๊บกูขอใส่แว่นก่อนแสบตา
เพื่อนปราสาท
แว่นอะไรอะใส่แว่นอะไรวะเพื่อน
เฮ้ยจริงปะใช่หรอเจอแล้วหรอ
ไม่กูจะบอกว่ากูจะถามว่าปราสาทมาอยู่ในที่อย่างนี้ด้วยเหรอ ทำไมเราไม่ไปฝั่งนู้นเลยอะฝั่งนู้นแดงหมดเลยนะ
แต่กูลงมานี่เหรอวะ
เอาเถอะ
ไอ้แค่ฝั่งนี้เราเดินเป็นชาติเลยนะ
มันเป็นแค่ทางผ่านมันไม่เป็นไรหรอกมากไม่ไกลมากหรอกเยสเคกูเดินช้า
ที่นี่ไม่ใช่บ้านกูที่นี่ไม่ใช่บ้านกูกูจะกลับบ้าน
ที่ไหนไม่ใช่บ้านกูทั้งนั้นแหละตอนเนี้ยไอ้สัตว์อ๋อจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
อุ้ย
โอ้โห โอ้
เฮ้ยแบทหลังควาย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
มึงกูยิงมาได้ไหม
สู้มันดินุกสู้มัน เฮ้ยยิงได้ฆ่ามันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวถอยตั้งหลักถอยตั้งหลัก
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มันอึดเกินไปไหมไอ้สัส
กูยังไม่รู้เลยกูจะยิงโดนมันหรือเปล่า
ไม่ มีอะไรพอที่จะ
โอ้ shit
เข้าไปอันนี้มันได้เลย
มันตามกูปะวะเพื่อน
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งนะ ปืนอะ
สิ่งหนึ่งที่ทำได้คือปืน
เพราะฉะนั้นหานะให้กูหน่อย
มันไม่ได้ไล่มึงด้วยซ้ำไอ้เหี้ย โอ้ยเชี่ยโอ้โห
ตายห่าตายห่า
เฮ้ยมึงฆ่ามาได้เหรอ
เออตายห่าไปละ
เจ้า ก็ไปเท่าไหร่นี่หว่านี่นายใช้เวลาทั้งวันเลยไม่เนี่ยไอ้สัตว์กว่าจะเจอเนี่ย เฮ้ย ปราสาทเจอแล้วเชี่ยเจอแล้ว
พวกมันเข้าไปก่อนเหรอ
ตรงนั้นแหละ
เจออะไรอ่ะ
ปราสาทไงนะ
ไหน ไม่เห็นต้นตีอะไรหรอวะ
ฮะ
ใช่เหรอวะ
เอา
กูเห็นนะ ขอไปดูใกล้ๆหน่อยดิ
ไม่ใช่ปราสาทแต่เป็นปราสาทแดกแล้วมึงอะ
ไหน
ไม่ใช่หรอกูเห็นมันเป็นกรอบดำๆอ่ะกูมองไม่ออกอ่ะเฮีย
เบอร์
เบื่อ
เบอ
เออ
ไม่ใช่เดินแล้วมันมีหลุมไม่เหี้ย
ไปที่นี่ไปกันหมดเลยเฮีย นั่นใช่ไหม ปราสาทฮอกลินน่ะเราไปทางนู้นกันไปน่ะกูอยากข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ
โอ้ยโอ้ย
เอา
เอา
เชี่ย
ได้ไงอ่ะ
เออ
โซแซนมันเหยียบไม่ได้กูลืม
อ้าวแล้วแทนเดี๋ยวโดนดินไฟเหรอ
มันต่ำเกินอ่ะ
เอาไอ้แมทไปไหน
บล็อกหมดอ่ะใครก็ได้ต่อแทนหน่อยปราสาทฮอกลินจริงๆด้วยสินั่นน่ะเรามา skeleton ข้างบนนะเว้ยบด
แมททำอะไรเนี่ย หาต่อให้
เฮียคนไม่กลัวไฟมันก็ทำอะไรทั้งนั้นเลยในตอนนี้ไปปราสาทฮอกลินกันเลยทุกคนเราจะไปเอาของฟรีกัน
ไหนวะ
น่ะบล็อกที่มันดู
กูจะถามเลยว่าเราจะไปไหนกัน
กูบอกเลยทางกลับกูจำไม่ได้ละ
กูเขียนไว้ไม่เป็นไรหรอก
แต่เดินไกลอยู่นะ
ใช่
กูพอจำได้อยู่
ถ้ามันเสียเวลามากไปเดี๋ยวกูใช้ไอ้นี่เอาก็ได้ใช้ซีดค้นหาเอา
แล้วก็โอ้โหทุกคนดูด้วยสิครับ
โอ้โหทุกคน แล้วมันจะโอมเข้าไปได้ยังไงแถวนี้มันไม่ใช่เขตของพวกเราด้วยซ้ำเนี่ยเฮ้ยมันจะไปเจอปราสาทไหมเนี่ย
กูจะบอกว่าถ้าเจอตัวดำๆไล่ที่เขตโซแซนแม่ง โคตรลุ้นระทึก
เน่าอ่ะ
อยากเจอปะล่ะเรียกหามันดิ
จู่ๆมันก็โผล่มาแบบไม่มีเหตุผลนะไอ้เหี้ย
ออกมาดิ ออกมาดิ
เฮ้ย
เก่งจริงก็ออกมาดิ
หินเหรอวะเหลืออะไรวะน่ะ
เหตุ มันมองไม่ค่อยชัดอ่ะมันไกลเกินอ่ะแล้วมึงจะจุดทับซากอะไรเนี่ยเฮ้ย
ตรงนู้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยตามเกิด
มันเกิด
เฮ้ยไอ้แพทไอ้แพทแล้ว
เฮ้ย คือกูจะบอกว่าในที่สุด Bad Omen กูก็หายไปแล้วเว้ย
เราเล่นมา1 ชั่วโมงแล้วเหรอ ไอ้นุ๊กมาไล่มึงไอ้นุ๊กอย่าอยู่ด้วย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
แล้วใครไปเรียกมันมาวะ
ออกมาดิ
เฮ้ย
เก่งจริงก็ออกมาดิ เฮ้ยกูเจอปราสาทกูเจอปราสาทกูเจอปราสาท
ใช่เหรอไอ้นุ๊กไปเลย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 
อย่าพึ่ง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  อย่าฆ่ามันอ่ะ
มึงว่านะกูเข้าไปบวกกูจะตายเลยไหม
โอ้ยผมวิ่งมาขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยมันไหววะไอ้เหี้ยมันไหววะ
เอ้า ไอ้โบแตก
บัวแตก
เอ้ามีชุบเหรอไอ้เหี้ยกูลงไว้เหรอเนี่ย
มันหายไปยังอะ
หายไปแล้ว
หายไปละ
เฮ้ยถ้าบอกว่ากูยังไม่ตายเท่ากับกูยังไม่ระเบิดเว้ยเพื่อน
เฮีย
กูปลอดภัยตัวกูปลอดภัย
จังหวะเมื่อกี้แม่ง
จริงจริง
จังหวะฮีโร่อะ พอมันวิ่งไล่พวกมึงอยู่แล้วแบบแม่งตอนคืนพอดีแล้วกูได้ buff
มันตีมึงทีเดียวเลยเหรอ
ไม่พอกูโดดง้างดาบจะใส่มันกูแตะตัวมันมันหายไปเลย
แสดงว่ามันน่าจะตบมึงแล้วก็หายไปเลยมั้ง
แล้วกูก็ตาย ใช่คือเหมือนแบบพอมันฆ่าใครได้มันน่าจะหายไปเลย
เดี๋ยว
อะไรวะ ไอ้เฮียนี่
กูโดดข้ามมาเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยไหนปราสาทวะ
นี่ไง
เนี่ยถึง
โอ้ยปราสาทไอ้เฮียไอ้ลูกหลังเฮีย หมาที่เชี่ย
เฮ้ยเออ
เข้ามาเลย
ไอ้เจ้าแม็กมาวันนี้กู
เฮ้ยเบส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 
เอาดิสัตว์มึงยิ่งตีกูกูยิ่งโหดนะไอ้เหี้ย
Help help
มาดิ
ทำอะไรเว้ยเบสเบสมันทำอะไร
มาดิ เหี้ย
help help
ไอ้เหี้ยอึดชิบหายจะตายเลยไอ้สัตว์โดนไอ้เหี้ยลูกยิงไอ้เหี้ย
Help me
เอาเฮ้ย
Help
อะไรเนี่ยมึงโดนอะไรตายเนี่ย
แม็กมาแคมป์กูไอสัตว์ขอดูดเลือดหน่อยแล้วกันนะไอ้เหี้ย
ฆ่าเบนเลยแมท
ไม่มีแล้วเหรอ
ยังมีทางไปอยู่ ชิบหายกูตีโดนพิกแมน
นี่แบบมีคนตัดหน้ากูเหี้ย
โอ้ยนี่ไงเจอที่เกินละแจ๋วเลย
หมดละ
ไอ้สัตว์
จะว่าไปไอ้แมทมันชนะทางพวกนี้เนี่ยเบสมันทำอะไรไอ้แมทไม่ได้อะเพราะว่ามันเป็นไฟและ
ไอ้สัตว์
อ๋อไอ้แมทมึงฟาร์มตรงนี้เบสยาวๆเลยเพราะว่าเบสมันทำอะไรมึงไม่ได้เดี๋ยวพวกกูจะไปเดินหาของ
อะไรการที่ฉันโดนธนูยิงเหรอ
อ๋อใช่เหรอมีภาพมาโดนนัดนึงด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
ต้องยืนประมาณเนี้ยแมทมันถึง
มันต้องยืนถอยๆอ่ะ กูไม่มี looting แล้วแม่ง drop แค่อันเดียวอยู่เลยเดี๋ยวดูดิ
เราใช้เยอะปะ
เราใช้ Ender Eye 3 6 9แต่เอามาเพื่อๆหน่อยก็ได้
เจอสี่ไม้ เออพี่กลับไปดูพี่กลับดูเอ้ยเราไม่10แท่งแล้วนะเว้ย
กูมี3
คอเยอะละ
แต่ต้องเอาไปเผื่อหน่อยนะถ้าเอาให้ดีอ่ะมึงอย่าลืมว่าเราต้องใช้ปลาขอ อย่างต่ำ20แล้วกันมึงวิ่งกันออกวิ่งกันออกอย่างนี้มันจะเกิดให้ไม่ได้ไอ้สัตว์อ่าฮะ มึงจะโดนกูอีกเหรอฮะไปได้ โอเคครบละไป
ได้มาอีกสองอัน
ได้ครบละไปหา Ender Pearl กันต่อ
ถ่าย Ender ทีละ
อือฮึ
ป่าเดอร์อยู่ตรงบ้านเรา
โหแล้วต้องกลับไปนั่นเลยนะ
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อาหารกูหมด
มึงดูพวกนี้ดิไอ้พวกนี้แม่งยิงพยายามที่ยิงไฟใส่กู
นี่ไฟสีฟ้าตัวเจ็บเหรอ
เจ็บพอๆกับไฟหลักแล้วแหละลบเท่าไหร่ลบ39อันแรกกลับไปลบ 39ให้ได้
โอ้ย กูไม่เหลืออาหารแล้วนะกูน่าจะต้องวิ่งตรงยาวเลยอะ
กูก็ไม่เหลืออาหารละ
อ่ะคนละชิ้นนะ
Thank you โหนี่น่าจะเป็นการเดินที่โคตรไกลเลยนะนี่
อ๋อข้างบนแล้ววะ
เฮ้ยแม่งกูเจอแล้วมึงจะมา
เฮ้ยมันเกิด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 
มา ตรงไหน
ข้างบนหัวข้างบนหัวเราเลยข้างบนหัวเราเลย
ตรงเรา ตรงเราอะ
เห็นไหมอะ
โอ้โหเย็ดแม่ กูเอง
ต้องมีคนเข้าไปเสียสละมันจะหายไปเว้ย
ได้เลย
อ้าว
หายไปละ
อะไอ้นุกฆ่ามันไปแล้ว
เฮียโดดขึ้นมาปุ๊บแม่งเซอร์ไพรส์ประตูพักเกอร์ โอ้ย
แต่โทษทีว่ะพอดีว่าช่วงนี้ไม่มีทอง
จะแลกทองดีไหมเนี่ย
กูมีเยอะมากเลยนะ
แรกยาก
จะแลกไหม
ไอ้ระบบ
เอาดิ What the fuck มึงโยนดีๆให้กูดี
ของขยะจัดเลยสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวกูก็ฆ่าไม่
แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกูยิงพิกแมน
มันก็จะอะไรกระทืบมึงแกมึงถามอะไรเนี่ย
เราจะ
ไอชาคอนอะไรไหมมันบอกว่ามันจะขุดไปทางนี้ จนกว่าจะถึง-30ส้นตีนอะไรนี่แหละ ไม่อ้อมไม่อะไรทั้งนั้นตรงเลย
ดี
แล้วถ้ามันเจอตัวดำอ่ะ
มันก็ไม่เป็นไรอ่ะมันเป็นอมตะ
แล้วมันก็จะดังตู้ม
เฮ้ย Ender Pearl กูอยู่ไหนเนี่ย ว้าว
กูรู้แล้วว่ามันทำยังไงบล็อกคอนกรีตอ่ะมันต้องใช้ทรายกับ gravel เข้าใจไหมไอ้โง่
ไม่บอก
กูทำไว้ไงเพื่อให้พวกมึงไม่หลง
ว่าเรา
กูเริ่มหิวแล้วตอนเนี้ยเริ่มแย่ละ
แล้วสรุปเรามี obsidian พออย่าง
มีอยู่6ก้อนนะไม่พอโอเค นี่มันยังเหลืออาหารอยู่กันเนี่ย
เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ต้องเริ่มไม่วิ่งแล้ว
ฮัลโหล
โห เนี่ยเจอ piglin เนี่ยไอ้โบสเอาทองไปให้มันหน่อย
เฮ้ย ฮะ ผ่าน
แล้ว
โอ้ยยากันไฟ ใครกลัวตกลาวาก็เอาไปเลย
กูเองกูเองกูเอง
ทำไมอ่ะไอ้กูได้ Ender Pearl มาบ้างแล้วด้วยว่ะเพิ่งเห็น5ลูกว้าว จงดู จงคำนวณดูแล้วเอา Ender Pearl มาให้กูกูได้กลับบ้านสักทีไอ้ยี่คงไม่มีไอ้ดำมาอยู่แถวนี้หรอกมันเนี่ยโอ้ยพอแล้วมั้งไอ้แสดอะไรขนาดนั้นนะ obsidian กูมี7ก้อนละใกล้ละ ใกล้ได้กลับบ้านแล้วอยากได้
นี่กี่ก้อนเนี่ย 8
Ender Pearl ให้มันครบอะตอนเนี้ยโอเคครบแล้วเย็ดแม่ obsidian เรากลับบ้านได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เจ๊พิกแมนเกิดเยอะก็อยากเปิดศึกว่ะไอ้แมทหาอะไรสุกๆสั่งกันไป
เอาเลย
มาจ๋าไอ้แมทอยู่ไหนอะ
ตัดดิ ข้างบนนั้นไอ้แมทปะไม่นะไอ้โบท
ไอ้โบ๊ท
อ่าฮะ
มาหาอะไรสุกๆทำดีกว่าเว้ย
อ่าฮะ
แล้วไปเลยโบ๊ท
โอ้เช
แม่งไม่ได้ Ender Pearl เลยเว้ยไอ้ปัญญาอ่อนเนี่ยไอ้โบทตี one shot ไอ้เหี้ยไอ้ดูข้างหลังไอ้ตันโอ้โหมึงหยุดโยนขยะมาให้กูได้ไหมเว้ย โอ้โห
อ่ะ กูเห็นบิ๊กแมนขี่ไก่
Chicken jockey โอ้ย Ender Pearl 7ก้อนเว้ยสุดยอด
กูวิ่งไม่ได้ละ
รอมึงตอนเช้ามึงกินเนื้อเน่าได้นี่ใช่ไหม
ใช่เอ้าแล้วทำไมมีเนื้อหมูอยู่ในตัวกูนึง
ไอ้เหี้ยมันกำลังขึ้นมาโบ๊ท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 หลัง
เฮ้ย ว้าว <laughs> มี Ender Pearl 9ก้อนแล้วไปดีกว่าทุกคนโอเค
รัก
ครบแล้ว ตายซะ
ให้กูกลับมาทำไมวะกูต่อไปอย่างไกลอะ
เราจะสร้างประตูกลับ
สุดท้ายก็สร้างประตูกลับอยู่ดี
ได้เด้อ
Ender Pearl ได้ 9ลูกแล้วอ่ะน่าจะพอแล้วมั้ง ไม่ใช่อะไรกูอยากกลับไปกินข้าว
ไม่แรงใช่ป่ะแมทไม่แรงใช่ป่ะ
ไม่แรงแต่เลือดไม่รี
กูให้ยืมมาไหม
ไม่ใช้ได้คนเดียว ใช้ได้เฉพาะ killer มันเป็นความสามารถพิเศษไปทุกคนกลับบ้านกันไหม
จริงไหมเนี่ย ยังไง
จุดดีไอสัตว์
ฟินแอสตีล
Flint and Steel
มันพังไปแล้ว
ฮะ
อะ
เยี่ยมไปเลย gravel กูเพิ่งย่อยไปใครจุดไอสัตว์เดี๋ยวกูแทง โอ้โห
โอ้ยเหี้ยอะไร
โอ้ย god อะไร
อืม ก็อะไรของมึง
มันขึ้น god นะเมื่อกี้พระเจ้า
ลบ 30
เออไม่ใช่
หยุดมาเอ้ย
เฮ้ยทุกคนกูว่าทางนี้ออกได้กูว่าทางนี้ออกแต่เราอยู่-30ไอ้สัส
ทำไมไม่โผล่บนพื้นให้กู
ไอ้เชี่ย mod นี้มันไม่เล่นตัวหรอกเว้ยเพราะ mod นี้มันคือนม